เครื่องทำน้ำแข็งสำหรับใช้งานในบ้าน ULKA สิบสาม เอฟ ฝาดำ สิบห้า นาทีได้น้ำแข็งทรงเหลี่ยม ยี่สิบสี่ ก้อน ถังเก็บขนาด หนึ่งจุดสาม กิโล ประมาณแก้ว สิบหก ออนซ์ ห้า แก้ว เพียงแค่เติมน้ำเปิดเครื่องก็ได้น้ำแข็งแล้ว รุ่น สิบสาม เอฟ ฝาดำ สามารถตั้งขนาดน้ำแข็งได้ สิบสาม ขนาด บวก หก หนาสุดตันสุด ลบ หก บางสุด หน้าจอสีฟ้าสวยงาม ฝาด้านบนเป็นฝาทึบเก็บความเย็นได้ดี หน้าจอของเครื่องสามารถบอกเวลาตกของน้ำแข็งและอุณหภูมิด้านหน้าของเครื่องได้อีกด้วย ในส่วนของการทำความสะอาดก็ทำได้ง่ายมากๆ เพียงแค่เปิดฝาด้านหลังของเครื่องและดึงจุกยางออก น้ำก็ระบายออกมาแล้ว เครื่องของ ULKA ต่างจากยี่ห้ออื่นตรงที่ เครื่องของเราได้มาตรฐาน ซี อี และ จี เอส วัสดุภายในทนทาน ระบบความเย็นเป็นทองแดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะทำให้เย็นเร็วมากๆ body เป็นสแตนเลสเกรดสูง ช่องเก็บน้ำแข็งฉีดโฟมกันความร้อนทำให้น้ำแข็งละลายได้ช้ามากๆ ตัวเครื่องเองมีสาย ground กันไฟดูดผู้ใช้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย ประกันคอมเพรสเซอร์ สาม ปี และมีศูนย์ซ่อมเป็นของตัวเอง อะไหล่มีสต็อกทุกรุ่น ที่สำคัญเรารับซ่อมทุกยี่ห้อ ULKA เราเชี่ยวชาญเรื่องเครื่องทำน้ำแข็งเป็นพิเศษ เพราะเราไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต